เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนครับและตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในคลิปที่สองนะครับสำหรับเจ้า The Lich นั่นเองนะครับก็หลังจากที่คลิปที่แล้วเราเล่นไปมันมันไงมันมันแต่ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยจุใจเท่าไหร่อยากจะเล่นบ่อยๆอยากจะเล่นเยอะๆเลยเพราะว่าตัวแม่งแบบผมเล่นแล้วเพลินมากอะผมรู้สึกว่าตัวแม่งโคตรเก่งเลยคือผมอะลองเล่นมาวันนี้ผมลองเล่นมาหลายตานะน้องๆไม่ใช่ว่าผมไม่ลองนะผมลองเล่นมาหลายตาซึ่งผมเจอคนที่เริ่มจุกเป็นหลายคนละแต่เอาจริงต่อให้เริ่มจุกเป็นเริ่มหลบ skill เป็นแต่ยังไงก็ยังจุกไม่ได้ครับเออบางคนแบบนั่งหลบ skill อย่างเงี้ยคือการนั่งหลบ skill มันหลบได้มันหลบได้แต่ว่าสุดท้ายอ่ะ killer มันสามารถเดินไปตีได้ครับจังหวะที่เขานั่งหลบเหมือนแบบเขานั่งรอเพื่อให้เราเดินไปตีอะไรเงี้ยแต่ถามว่ามันยังโหดไหมสำหรับผมผมให้ tier A นะฮะ tier A บวกเลยอะส่วนตัวผมชอบครับ A ถึง A บวกครับผมแต่ว่า skill การล็อกไม้เนี่ยผมยังขัดใจอยู่เพราะว่ามันล็อกไม้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ล็อกได้แล้วใช้ประสิทธิภาพได้จริงขนาดนั้นนะเออผมรู้สึกว่าถ้าเกิดจะ buff เนี่ย buff ล็อกไม้ให้นานขึ้นกว่านี้สักวิสองวิเนี่ยผมว่าโอเคนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าล็อกไม้ไม่มีผลขนาดนั้นนะในความรู้สึกผมแต่ว่า skill หัวกะโหลกพุ่งชนเนี่ยโอเคฮะแต่จริงๆมันสามารถกดย่อเพื่อนั่งหลบ skill ได้นะแล้วก็ไอ้ skill ลบ buff แจ้งจุดอะไรเงี้ยผมว่ามันทำออกมาได้ balance ละแล้วก็ไอ้ skill บินอ่ะส่วนตัวผม skill บินผมว่าผมโอเคนะเออมันก็ลงมาปุ๊บมันก็ไม่ได้ตีได้เลยอ่ะมันลงมาปุ๊บมันก็ต้องขาเดาะแป๊บหนึ่งมันก็ทำให้มัน balance ส่วนตัวผมคิดว่ามันโอเคแล้วนะครับโอเคมาดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้ผมจะสามารถเก็บสีได้หรือเปล่าวันนี้ผมจะเล่นแบบจัดเต็มนะแล้วผมจะเอาโมลิไปด้วยนะครับผมมามาดูกันดีกว่าว่าผมจะสามารถเก็บสีได้หรือเปล่าผมขอ สองพัน ไลค์เหมือนเดิมครับน้องๆสำหรับเจ้า The Lich ตัวนี้นะครับส่วนตัวผมรู้สึกชอบแล้วอะถ้าเกิดมันเข้าเซิร์ฟจริงนี่เรา สามสิบ คลิปต่อเลยไหมลงวันละคลิป <laughs> น้องๆจะเบื่อก่อนอะดิโอเคครับก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรอดูกันในคลิปเลยดีกว่านะครับว่าเจ้า The Lich ในการเล่นของผมเนี่ยจะเปลี่ยนไปจากคลิปที่แล้วหรือเปล่าแล้วมันจะโหดแค่ไหนไปรอดูกันเลยครับ Let's go ดูทรงด่านใหม่มันได้ยังไม่ปล่อยนะ หลุมหายใจไม่ออกโอเค let's go หลุมหายใจไม่ออกด่านเก่าหรือด่านใหม่ เลือกเป็นอันโอ้โหด่านสองฝั่งครับ โอ้เครื่องอยู่ฝั่งนี้เยอะโอเค let's go ไม่รู้เซอร์อยู่ไหนเราพุ่งไปก่อนเลย ยาฮู ยาฮู โอ้ยเงียบเลย น่าจะอยู่เครื่องนี้แล้วแหละจริง เอ๊ะ เฮ้ย พุ่งมาขนาดนี้ยังไม่เจอใครเอาดีๆ อ้าวอยู่ฝั่งนี้ หลอกไฟคมๆไปก่อนหนึ่งที อ่าฉีกครับไม่วนนะ น่าจะฉีกไปเล่นบ้านเล็กหรือเปล่าครับผม คุณคนสวย อุ้ยไม่ถึง เอาดีๆ โดดจริง ก็ต้องจ่ายไม้ รู้แต่โอ้โหผมอันนี้ไม่ทันครับผมล็อกไม้ไม่ทัน ก้าวข้ามหน้าต่างอันโหดร้าย เอ่อ อันนี้ล้มแล้วฮะ มีไม้อยู่ เราล็อกไม้ได้ครับเฮ้ยแต่เหมือนเหมือนมีคนรอ standby รอช่วยเลยอะ มีเสาขาวหรือเปล่าแถวนี้สวยเสาขาวอยู่นี้ครับ ถอนเสาเหรอ ว้าวโคตรตึงเลยครับ โคตรตึงเลยครับคุณผู้ชมไม่เป็นไรครับ เรามีสิ่งที่ดี อาจจะไม่ได้เข้าจริงนะน่าจะวิ่งเลยไปเฉยๆ เอ๊ะเข้าจริงเลยเหรอ ผมว่าเขาน่าจะวิ่งเลยไปปะ เฮ้ยกระตุกอะไรอะ อ๋ออยู่ในตู้ตรงนี้ครับ ทำอะไรเพื่อน อ๋อเขาไปเปิดหีบครับเขาเขาเขาไปเปิดหีบแล้วโดนหีบกัด โอเคเข้าใจเข้าใจโดนหีบกัดไง ไปเปิดหีบจะใช้ของวิเศษไง แล้วเขาเจ็บเลยอะครับผมแล้วแขวนครับ อืมโอเคนะแขวนฝั่งนั้นไม่ไม่แย่ครับเราจะได้โซนฝั่งนี้ได้ พุ่งไปเลยครับผม ผมมา เฮ้ยเจอ ผม set skill ไว้นี้เลย ซัดไปก่อนหนึ่งที สวัสดีครับผม ไปไหนครับคุณคนสวยไปใส่อะไรที่เท้าอ่ะ มีออลงออร่าที่เท้านะ มีใส่ออลงออร่าที่เท้านะ ผมเห็นครับว่ามีคนอยู่ นี่ไงเจ็บหมดทุกคน และเจ็บหมดทุกคนแค่นั้นจริงๆเราจังหวะนี้เราบินตามเลยได้ครับ แต่ว่า อืม ปล่อยใบ skill ไปก่อน ใบ skill ไปก่อนไง แล้วมีคนมาช่วยเราตีล้มฟรีอีกคนหนึ่งแน่นอนครับถ้าเขามานะ อ้าวแล้วตก phase สวัสดีครับ จริงๆถ้าเราเดินไปไล่อีกคนหนึ่งเจอเนี่ยคือจบเลยนะเกม แต่แบบว่านิดนึงแล้วกันเอามาแขวนนิดนึงแล้วกันเอามาแขวนนิดนึงแล้วกัน ถอนเสาเวอร์ไอ้นี่เวอร์ละไอ้นี่เวอร์ละ แต่น่าจะหลุดนะครับ โอเคเฮ้ย เฮ้ยสวยว่ะจังหวะจังหวะที่มัน โดนดิ้นหลุดแล้วแบบเท่ดีนะ ไล่ต่อครับเกมจะได้เร็วเกมจะได้ช้าๆหน่อย สวัสดี คนสวย เฮ้ยเชิงหนาซะด้วย เอา skill ดักไปทางนู้นก็เลยฉีกมาทางนี้ไง skill ดักไปทางนู้นก็เลยฉีกมาทางนี้ อะไรนี่คือ skill อะไรอันนี้อะไรอะไรเราท่าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยไงเพื่อนอ๋อมันบอกด้วยนี่ว่าว่าฝั่งนั้นเขาใช้ skill อะไรกันอยู่เขาใส่ buff อะไรกันอยู่โอเค เห็นป่ะครับน้องๆไอ้ตรงข้างหน้าไอคอนชื่อมันบอกอยู่นะครับว่าใส่ item อะไรอยู่ แขวนเสาขาวไม่รู้ว่าคนนี้โดนแบนหรือยังอะ อืม ผมมาดูเครื่องตรงนี้ก่อน เฮ้ย ใช่ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่เราแค่ไปต่อ ยาฮู ชอบตรงมันเดินทางไวดีนี่แหละ อ่าไอ้นี่ใส่ item เยอะเลยว่ะ ทึบออร่าอุ๊ย ทึบออร่าแล้วเราเห็นว่าอยู่ตรงนี้ไงอยู่ตรงนี้ไง อยู่ตรงนี้ไง perk ที่เด็ดของเราเลยฮะน้องๆ เปิด skill skill ทะลุไปเลยโคตรตึงโคตรอันตราย โอ้โห ตึงเกิน โคตรตึงโคตรอันตรายครับน้องๆ ปั่นต่อหรือเปล่าไม่มีใครปั่นต่อครับ อยากจะบินไปกระทืบเครื่องนู้นจัง มีคนปั่นไหมอะ เหมือนจะไม่มีครับ เฮ้ย มีครับมีคนปั่นครับ ติดสถานะไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่านะไม่สนใจกันเลย โอเคเป็น skill บนบินครับ แล้วเราบินตามมาเลยครับแบบอีกาพยายมบินมาแบบอีกาพยายมเรียบร้อย วนได้หรือเปล่านะ จุกเด็ก ย่อย่อหลบย่อหลบไอ้นี่ไปเวย่อหลบ เฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ยเดี๋ยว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 จริงๆน้องเรามี skill นี้อยู่ฮึบโอเค ล็อกไม้แต่จริงๆมันล็อกแค่แป๊บเดียวนะครับ อุ้ยไอ้นี่เป็นนะไอ้นี่เล่นเป็นนะ เล่นเป็นนะ แต่ล็อกไม้เราใช้ไปแล้วครับ เอา นี่ผมเก็บบัตรลัดนะผมบอกก่อน เอาทืบเลยดีกว่า เพราะว่ายังไงเขาต้องฉีกออกขวาอยู่แล้วครับ skill ไป เรียบร้อยเสียเชิง เสียเชิงเลย คือมันตรงมันมันตุ๊บตุ๊บมันดีอย่างเนี้ยครับ เฮ้ยผมมีโมลินี่ว่าไม่เป็นไรครับ เราค่อยโมลิเอาไว้คนหลังๆดีกว่านะฮะ แล้วเราก็พุ่งไปเลย เฮ้ยยืนรอเลยเหรอ เอาดีๆ แล้วนี่มันมายืนรอไงมันเวยืนรอไง เก้าค่ะเอ้าเฮ้ย โดนคนนู้นไง มันโดนคนนู้นไง แล้วผมบีบเลย บีบพื้นที่เลยมาโดนคนนี้ได้ยังไงก่อน ใช้ใส่อีกคนดันมาโดนอีกคนงี้ก็ฟินเลยครับผม <laughs> จะรู้ว่า จะใช้ใส่อีกคนโดนอีกคนเออ skill มันก็ไก่เนาะ อันนี้คือเขาซวยนะฮะน้องๆผมบอกเลย <laughs> อันนี้คือเวซวยแขวนครับ เสาขาวเสาขาว ไม่มีอะไรถูกไม่มีถูกปั่นเลยเหรอ อ่ะอยู่ตรงนี้ครับเห็นละ ขอกระทืบเครื่องก่อนนะ วิโดนด้วย ไป skill ต่อ ไป skill ต่อ ตอนนี้เขาโดนใบแล้วนะฮะ โดนใบแล้วยังไงแล้วยังไงต่อเพื่อน นี่วิ่งเก็บลายวิ่งเก็บลายโคตรตึงวิ่งเก็บลายโคตรตึง คนนี้น่าจะยังไม่โดนเสาขาวครับ วิ่งเก็บลายโคตรตึงแต่มันจุกยากจริงๆครับน้องๆดูดิ คือผมสับ skill ยับเลยอะ คือผมใส่หมดอะใส่ได้ทุกท่าเลยไม่ต้องเล่นเลยฮะแขวนครับ โดนเสาขาวอีก ผมไปต่อเลยครับ เอ๊มาแล้วครับยังไม่รู้ตัวอีกยังไม่รู้ตัวอีก ยังไง ไม่มีการต่อต้านไร้การต่อต้านครับ หลบหลังหินมันก็ไม่รอดเอาจริงๆโอเคเห็นละเฮ้ยโมลิได้แล้วโมลิได้แล้ว ก็ต้องโมลิเลยแบบโล่งๆเพื่อน มา เรื่องราวของเจ้าจบลงแล้วทีนี้ โครงกระดูกขึ้นมาห้าตัว แล้วยังไง แต่เอาจริงๆมันเหมือนธานอสจริงๆกันนะ เขาเรียกว่าปอกเปลือกครับผม skill ปอกเปลือกโดนโมลี่ไปหนึ่ง เดี๋ยวนะ ผมเห็นรอยเท้าครับ เห็นรอยเท้านะ เอ๊ะน่าจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่านะ โอเค เจอจริงๆด้วย แล้วโดนใบ skill แล้วครับตอนนี้ อ๋อมันมีนอนมันมี skill อันนี้ครับเขาเอานอนนอนแล้วฮิวขึ้นมาครับ ล็อกไม้ไว้ก่อน ล็อกไม้ไว้แต่มันแป๊บเดียวนะเนี่ยมันพับได้ละ คือจริงๆอ่ะล็อกไม้ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันต้องผมว่ามันอาจจะต้องนานกว่านี้ครับ คือถ้าเกิดมันล็อกแค่เนี่ยผมว่ามันไม่จำเป็นต้องล็อกก็ได้นะ มาอีกแผ่นละ โอเคเราบีบพื้นที่เขาไปทางทางทางบ้านเล็กนะฮะ คนนี้จุกเป็นนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป อ้าวย่องี้ย่อให้รอรอเราตีไง การที่เราคือการการที่เขาย่อเงี้ยมัน มันดีครับเพราะว่ามันหลบ skill ได้แต่ว่ามันก็เหมือนรอให้เราไปตีอ่ะเออ ยืนดีดกีตาร์ ไปยืนดีดกีตาร์ซะแล้ว เอ๊ะมีคนมาปั่นต่ออย่างนั้นเหรอ ขอทืบดูออร่าหน่อย ทืบดูออร่าแล้วยังไม่เห็นอะไรครับผม มาดูตรงนี้ แล้วเจอเลยไงโอ้โหแล้วบินมา timing อะนะ timing คนมันจะตายอะนะ แล้วชักปลั๊กไปเลยครับ โอ้โห เกินไปทำไมคุณต้องชักปลั๊กด้วย ออกซ้ายครับ เราฟังเสียงวิ่งนะ แล้วโดนแล้วโดน แล้วโดนไง บอกเลย skill ผมมันโดนใจ กูสับ skill ยับเลยครับผม เฮ้ยกระตุกกระตุกอ่า เรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมครับผม Invoker ครับนี่มัน Invoker ใน Dead by ครับผม สับ skill ยับเลยลูกเล่นมันเยอะจัดอะ แต่ตี้นี้จุกเป็นนะต่อคือบอกผมบอกเลยว่าตี้นี้ไม่ใช่ว่าจุกไม่เป็นนะ ตี้นี้จุกเป็นนะครับแต่ว่าต่อให้จุกเป็นก็ก็ยังยากปะ เออ เนี่ยตี้นี้โดนผมก็ยังยากอยู่ครับ แล้วเราก็มาโมนี้กันหน่อยมาโมลีกันหน่อยคนเนี้ยจุกเป็น จังหวะผมใช้ skill ไปเขาย่อหลบนี่คือแบบว่าไอ้เหี้ยแบบเชิงเขาหนาจัดเลยอะ แต่ยังไงก็ไม่ไหวครับ ต่อให้จุกเป็นเล่นเคสเดนสันหน่อยหนุ่ม นี่ไงอือหือ สุดท้ายร่างกายของเรามันก็แค่หนังหุ้มกระดูก และนี่ก็คือร่างกายที่แท้จริงของเรา โอ้โห โมลีเป็นโมลีที่ผมชอบที่สุดเลยนะผมพูดตรงๆเลยนะ เออตอนเนี้ยขึ้นแท่นอันดับหนึ่งเลยอุ้ยหลุม หลุมอยู่นี้เลย ผมเป็นเทพเจ้าแห่งหลุมไง แล้วจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเก็บสี่ e-sport โอ้โหตัวนี้ใช้คำว่าเก่งได้เปลืองจริงหนูแต้มครับ สามหมื่นสามพัน อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นไง สองหมื่นสามพัน ครับที่มากที่สุดชักปลั๊กไปคนหนึ่งครับเคสคนนี้เล่นเป็นนะนี่มีหลอกเข้าตู้ด้วยครับ perk เขา perk เขาก็เฟี้ยวอยู่แต่โดนผมไปก็ไม่มีใครไหวครับไม่มีใครจุกได้เลยแต่เขาปั่นไฟได้สองเครื่องนะตี้นี้ถือว่าโอเคถือว่ามีการต่อต้านอยู่นะครับผมโอเคครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าฆาตกรตัวใหม่เจ้า The Lich นะครับ The Lich ไม่ได้มาจาก .A นะแบบปล่อย skill น้ำแข็งชิ่งไม่ใช่นะคนละ Lich นะครับ อันนั้นอยู่ใน Dota นะ สรุปจะ Dota หรือ DotA เออเอาเป็นว่ามันก็เรียกได้ทั้ง สองแบบอะแหละ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาทุกๆคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมกด Subscribe ให้ผมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่ง แล้วก็กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ เจอกันครับผม